ซึ่งลูกเขาก็มีจุดเด่นก็คือตรงท้ายกับสะโพกที่กว้างเหมือนแม่ครับ
แลมโบ้ใช่ไหมคะลูกของเขา
ครับเจ้าแลมโบ้ครับ
ขนาดท้องกับพ่อในคุมฝูงของเขาลูกของเขายังตัวใหญ่ขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่กี่เดือนคะตัวลูกของ
ตัวนี้เพิ่งจะเข้า2 เดือนครับ
โอ้
เพิ่งกินหญ้าเป็นครับ
โอ้ยเพิ่งจะเข้า2 เดือน
ครับ
น้องต้าเคยวัดความสูงของแลมโบ้ไหมคะ
ไม่เคยวัดเลยครับของแลมโบ้นะครับ
โอ้แต่ความสูงเขาสูงจริงๆนะเพศผู้เพศเมียคะเนี่ยเพศผู้
เพศผู้ครับ
โอ้พี่เต๋อไปจับไข่เขาดิ ทดสอบดิพี่เต๋อ
ดูดิจะเข้าเลยอ่ะ
จะเท่าเต๋อเต๋อสูง140นะคะ ค่ะแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่น้องต้าเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ของเราใช่ไหมคะน้องต้า
ใช่ครับ
อันนี้ชื่ออะไรคะน้องต้า
ชื่อแม่ทองครับ
แม่ทองตัวนี้แม่ทองนี่อยู่กับต้ามานานยังคะตัวนี้
ก็อยู่ประมาณ2 เดือนครับ
น้องต้าได้มา2 เดือนใช่ไหมคะแสดงว่าพร้อมกับแม่เงิน
ใช่ครับ ครับ
เราซื้อมาที่เดียวกันไหมคะน้องต้าหรือว่า
ก็อยู่ควายตัวนี้เป็นควายสระแก้วนะครับตัวนี้คือเราติดต่อกับเสี่ยอีกคนนึงเขาดูไว้ให้ครับก็คือไซส์ใหญ่ครับ ตัวนี้ครับ
อันนี้คือน้องต้าไซส์ใหญ่นี่คือ150ขึ้นสิคะหรือว่า
ใช่ครับ
นึกไงถึงเอาแม่ทองมาคะน้องต้าคือเราไปเห็นลักษณะเด่นของเขายังไงอะไรยังไงอะคะน้องต้า
คือตัวนี้นะครับลักษณะเด่นอยู่ที่สะโพกนะครับ กับบั้นท้ายที่ใหญ่มากนะครับควายตัวนี้แล้วก็ หน้าตาวงเขาก็ถือว่าสวยนะครับแข้งขาก็ดีด้วยครับตัวนี้ครับ
แต่
เหมาะแก่การเป็นแม่พันธุ์ครับ
แม่พันธุ์แม่บล็อกของเราใช่ไหมแต่ขาเขาสูงจริงๆนะคะตัวนี้เขาวงเข่าของเขาจะกว้างนะคะคือและที่สำคัญคือน้องต้าบอกว่าสะโพกของเขาผายออกบั้นท้ายของเขาอะไรเงี้ยส่งผลมันจะเน้นถึงการส่งผลให้ลูกไหมคะน้องต้าอย่างเงี้ยค่ะน้องต้า
ก็ส่งผลถึงลูกแน่นอนครับว่าเป็นจุดเด่นที่จุดเด่นของตัวเขาเลยเขาก็จะส่งมาให้ลูกนะครับซึ่งลูกเขาก็มีจุดเด่นก็คือตรงท้ายกับสะโพกที่กว้างเหมือนแม่ครับ
ลูกของเขาอยู่กับเราด้วยไหมคะตอนนี้
อยู่ครับเป็น
ชื่อ
ชื่อเจ้าแลมโบ้ครับ
เจ้าแลมโบ้ตัวไหนเอ่ย
แลมโบ
แลมโบ้จะอยู่กับข้างหลังแม่เลยครับ
อ๋อตัวนู้นเหรอคะ
ครับ
แลมโบ้นี่คือสายเราผสมกับอะไรคะแม่ทองกับอะไรคะน้องต้า
ก็เจ้าของเดิมเขาผสมไว้คือพ่อคุมฝูงที่ไม่ได้ดังนะครับเป็นพ่อคุมฝูงของคอกเขาเฉยๆครับ
ที่เราได้มานี่ตัวนี้แม่ทองนี่เราได้ราคาแรงไหมคะน้องต้าต
ก็ถามว่าแรงไหมก็แรงครับ
อนนั้นเหรอคะ
ครับ
ตอนนี้เขาท้องอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ยังท้องว่างครับก็เป็นสัตว์หนึ่งรอบเราก็ปล่อยผ่าน
เป็นท้องว่าง
นะครับปล่อยผ่าน1รอบแล้วก็รอบต่อไปถึงจะผสมนะครับ
ผสมตัวไหนครับ
ก็จะผสมเงินอุทัยไว้นะครับที่เราเตรียมน้ำเชื้อไว้ครับ
เพราะอะไรถึงเอาเงินอุทัยมาใส่กับแม่ทองคะคือจะปรับตรงไหนของเขาอะคะ
ตอนนี้ก็คืออยากได้มาที่อย่างเงินอุทัยก็คอเขาจะส่งลูกคือคอหนามากนะครับ แล้วก็ผมก็เลยจะเอามาปรับใส่กับก็คือแม่ทองแม่ทองนี้อาจจะไหลไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับตามที่ผมมองก็คือจุดด้อยของเขาก็คือตรงคอนะครับสำหรับแม่ทองครับ
ก็คือบั้นท้ายของแม่ทองได้แล้ว
ครับ
แต่ที่เราเอาเงินอุทัยมาใส่เพื่อที่จะปรับโครงสร้างของเขาช่วงคอช่วงอะไรอย่างนี้
ครับ
อันนี้คือเราได้มาจากสระแก้ว
ใช่ครับ
ราคาก็เนาะพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะปัจจุบันนี้เราดูบั้นท้ายของเขาคือในการส่งลูกของเขาแล้วนะคะคือนี่เขาส่งลูกครับแลมโบ้ใช่ไหมคะลูกของเขา
ครับ ครับเจ้าแลมโบ้ครับ
ขนาดท้องกับพ่อในคุมฝูงของเขาลูกของเขายังตัวใหญ่ขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่กี่เดือนคะตัวลูกของ
ตัวนี้เพิ่งจะเข้า2 เดือนครับ
โอ้
โอ้
เพิ่งกินหญ้าเป็นครับ
โหเพิ่งจะเข้า2 เดือน
ครับ
โหเชื่อเลยค่ะคือแบบว่าแข้งขาของเขาสูงใหญ่มากเลยไม่ธรรมดาจริงเลยอ่ะ
แม่ดูดิ แม่ดูดิจะเข้าแม่แล้วนะอีกนิดนึง
อีกนิดนึงก็จะเท่าแม่ยังไม่ครึ่งปีเลยนะคะคือ2 เดือนเขาใหญ่ขนาดท้องกับพ่อคุมฝูงแล้วถ้าตัวนี้ถ้าใส่น้ำเชื้อดีๆจะขนาดไหนจะส่งผลลูกใหญ่ขนาดไหนนะคะดูจากลูกตัวนี้ขนาดคือโนเนมเนาะในการผสมอย่างเงี้ยค่ะน้องต้าเราผสมเทียม
ครับ
คือเราต้องให้เขาทิ้งช่วงระหว่างในการ ผสมอย่างเงี้ยคือต้องทิ้งช่วงระยะเวลาผสมยังไงคะคือเขามีลูกออกมาแล้วว่าเว้นกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องต้า
ครับ อย่างผมนะครับตอนนี้ลูกของเขายังเล็กอยู่ผมก็เลยยังไม่ผสมก็คือปศุสัตว์ผมบอกว่าปล่อยให้เขา โตกว่านี้นิดนึงให้ลูกแบบว่ากินหญ้าเป็นแล้วค่อยผสมผมก็ปล่อยผ่านมารอบหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์อีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับถ้านับวันนะครับ
นับวันไม่กี่วันเราก็จะใส่จั๊วเงินอุทัยเลย
ครับ ครับ
แล้วไม่อยู่กับต้า2 เดือนอย่างเงี้ยเท่ากับว่าควายตัวเนี้ยเขาจะมีอายุประมาณเท่าไหร่คะน้องต้าได้ถาม
ตอนนี้ได้ถามเจ้าของเขาบอกว่าลูกตัวที่2ถ้าเรามาสมเป็นตัวที่3ก็ประมาณอยู่สักประมาณ 4-5 ปีประมาณนี้ครับ
โอ้ยังเป็นควายสาวอยู่นะคะ
ครับเนี่ยฟันยังไม่ไอ้นั่นเลยครับ
คือเขายังเป็นควายสาวอายุโอ้โหยัง ส่งผลได้อีกยาวไกลขนาดอันนี้เขายัง150กว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ประมาณ 4-5 ปียัง150กว่าเพราะว่าควายการเจริญเติบโตของเขาอยู่ที่7 ปีเนาะ
ครับ
โอ้เขายังใหญ่ได้อีกนะคะอย่างเงี้ยคือยังหลวมๆอยู่อ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะคะตัวนี้แม่ทองคือลักษณะของเขาก็เหมือนอัตลักษณ์ควายไทยเริ่มค่อนข้างที่จะนั่นนะคะดู ตาแต้มแก้มจ้ำครบทุกอย่างนะคะและเน้นที่การส่งลูกของเขาด้วยนะคะคือเขาส่งลูกที่ดีมากเลยนะคะดูนี่ลูกของเขา2 เดือน 2 เดือน
ครับ
น้องต้าเคยวัดความสูงของแลมโบ้ไหมคะ
ไม่เคยวัดเลยครับของแลมโบ้นะครับ
โอ้แต่ความสูงเขาสูงจริงๆนะเพศผู้เพศเมียคะเนี่ยเพศผู้
เพศผู้ครับ
โอ้พี่เต๋อไปจับไข่เขาดิ ทดสอบดิพี่เต๋อ
ดูดิจะเท่าเลยอะ
จะเท่าเต๋อเต๋อสูง140นะคะในการส่งลูกเราดูตรงไหนต่อคะที่มาเป็นแม่พันธุ์ที่ดีของเราอะค่ะเราจะต้องดูลักษณะเด่นเขายังไงอีกอะคะน้องต้า
แล้วก็ดูที่ขาของเขานะครับแล้วก็กีบเท้าพวกเล็บนะครับ
ค่ะ
ตรงเขาหน้าตาครับสำหรับ เราจะมาสำหรับการปรับง่ายๆเลยนะครับก็คือใส่พ่อไหนก็จะออกมาสวยเลยครับ
ที่คุณแม่เคยไปบางที่นะคะเขาบอกว่ารังนมต้องดูรังนมด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คือน้องต้าได้มีการแบบว่าดูรังนมของเขาบ้างอะไรบ้างไหมคะ
ถามว่าดูรังนมไหมผมก็ดูนะครับดูจากแต่ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องรังนมเท่าไหร่แต่ผมดูก็คือการจ่ายลูกของตัวเขาแล้วก็น้ำนมที่เวลาลูก
กิน
กินครับจะน้ำนมเยอะมากครับสำหรับ
โอ้ใช่ใช่เขาบอกว่าดูน้ำนมการกินน้ำคือลูกกินน้ำนมว่าน้ำนมดีไหมอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าน้ำนมดีคือลูกมันก็จะเจริญเติบโตที่ก้าวกระโดดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูรังนมของเขาเมื่อกี้คุณแม่เพิ่งไปเห็นมารังนมเขาใหญ่เบิ่มเลยนะคะคือใหญ่มากๆเน้นแบบว่าคือแสดงว่าน้ำนมของเขาค่อนข้างที่จะดีเลยสิคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องต้าคะแล้วอย่างนี้ถ้ามีใครสนใจควายของน้องต้าอะไรเงี้ยเขาสามารถที่มาดูควายของน้องต้าได้เลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับมาดูได้เลยครับ
ก็มาที่ลพบุรีได้เลยที่ค่ายทหาร
ครับก็ติดต่อผมก็จะออกไปรับที่หน้าค่ายเข้ามาครับ
อย่างเงี้ยแต่ละตัวนี้ของน้องต้านี่ค่อนข้างที่จะเปิดให้ชมได้ใช่ไหมคะหรือว่า
เปิดให้ชมทุกตัวครับ
เปิดให้ชมทุกตัวแล้วท่านใดนะคะคือสนใจควายของน้องต้าคะ ติดต่อน้องต้าได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่น้องเต๋อต้องขอขอบคุณน้องต้ามากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
และหากท่านใดนะคะสนใจหรือว่าอยากจะมาเยี่ยมชมควายของน้องต้านะคะหรือว่าอยากจะเข้ามาดูควายของน้องต้านะคะติดต่อได้ที่ไหนคะน้องต้า
ก็ติดต่อที่มาที่ 0623355236 ได้ตลอดครับ
นี่นะคะคุณแม่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ให้เรียบร้อยนะคะท่านใดนะคะสนใจหรือว่าอยากมาชมควายของน้องต้าติดต่อน้องต้าโดยตรงเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่น้องเต๋อและน้องต้าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ